ก็ดูผลที่เกิดจากการกระทำของเรา ไม่ว่าการกระทำทางกายทางวาจาของเรานี้ทำไปแล้ว ทำให้เกิดคุณหรือเกิดโทษ กับผู้อื่นและกับตัวเรา ถ้าทำไปแล้วเกิดโทษกับผู้อื่นหรือเกิดโทษกับตัวเราก็อย่าทำ เช่นทำบาปนี่มันเกิดโทษทั้งกับผู้อื่นและทั้งกับตัวเรา ไปลักทรัพย์ของผู้อื่นก็ทำให้ผู้อื่นเขาเสียใจเสียหาย แล้วเราก็ต้องมาทุกข์เพราะเราจะต้องคอยหลบคอยซ่อนคอยโกหกหลอกลวง อันนี้ก็จะทำให้เกิดทุกข์ทั้งกับผู้กระทำเองและผู้ที่ถูกกระทำ อย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นการกระทำที่ไม่ไม่ถูกไม่ควร การกระทำที่ทำให้เกิดคุณเกิดประโยชน์เกิดความสุข กับผู้อื่นและกับตัวเราเอง อันนี้เป็นการกระทำที่ควรจะทำ เช่นการทำบุญการได้ช่วยเหลือผู้อื่นที่เขาตกทุกข์ได้ยากเดือดร้อน เขาก็ได้ความสุขจากการให้ของเรา เราก็ได้ความสุขจากการให้ ของเรา อย่างนี้ก็เป็นการกระทำที่ถูกต้อง ให้ดูผลกระทบที่จะตามมาทั้งกับตัวเราและกับผู้อื่น ถ้าทำไปแล้วเกิดโทษ กับผู้อื่นก็ดีกับตัวเราก็ดีอย่าทำ